สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำรถครอบครัวอเนกประสงค์ Mitsubishi Pajero Sport วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นล็อตท้ายสุดแล้วนะผมมีให้เลือกไม่เยอะเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยโหมีเป็นเกือบ 20 คันเลยณตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ 4 คันเท่านั้นนะครับผมและด้านหลังผมเป็น 3 คันที่ตอนนี้พร้อมให้เพื่อนๆได้มาดูรถแล้วก็ทดลองขับกันนะครับผม โดยเจ้า Pajero Sport ที่มีณตอนนี้เนี่ยเป็นรุ่น GT และ GT Plus นะครับ ปี 2020 และ 2021 เพื่อนๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วรถทุกคันอุปกรณ์ครบหมดเลยนะ Book Service มีคู่มือการใช้มีกุญแจมีให้ถึง 2 ดอกกันเลยนะครับผม และเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเรามาดูกันนะครับ ว่าแต่ละคันณตรงนี้สภาพเป็นอย่างไรครับ ตามไปชมเลยครับ และเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยกันทีละคันนะผมตอนนี้มีให้พร้อมโชว์พร้อมให้เพื่อนๆได้มาทดลองขับเนี่ย3คันนะ จริงๆแล้วมีทั้งหมด 4 คันส่วนอีกคันหนึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการ บำรุงรักษานะครับผมเรื่องของการตรวจเช็คสภาพต่างๆนะครับผมก็เลยยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะฮะอ่ะทีนี้เรามาชมกันเลยดีกว่านะผมเริ่มจากคันแรกของเราที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมก็คือเจ้า Pajero Sport นั่นแหละนะฮะสีขาวเป็นหน้า Minor Change หน้าปี 2020-2021 นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาโฉมที่เพื่อนๆชอบนะครับผมเพราะว่าอะไรดีไซน์มันดูสปอร์ตขึ้น มันดูลงตัวมากขึ้นนะครับมันดูสวยมันดูพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ฟังก์ชันให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอ่ะโดยเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับผมก็จะเป็นรถปี 2021 นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 142,000 กิโลนะครับในส่วนของราคาค่าตัวคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 869,000 บาทนะครับแต่อย่างที่เพื่อนๆรู้กันใครติดตาม54นิวัฒน์มาก็จะรู้กันดีนะครับผมก๊อฟเนี่ยจะชอบหักส่วนลดให้เพื่อนๆไปเลย 20,000 บาท โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องต่อเลยสักคำนะฮะก็จะอยู่ที่ 849,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า Pajero ปี 2021 คันนี้ เลขไมล์ 140,000 นะครับอุปกรณ์ครบหมดเลยกุญแจ 2 ดอกคู่มือการใช้นะครับ Book Service มีครบนะครับผมและรถสภาพสวยๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังนะครับผมอ่ะสภาพภายนอกนะครับผมในภาพรวมคันนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้งานเลย รอยบุบรอยเฉี่ยว รอยเบียด รอยกระแทก รอยกระเทาะกันชนไม่ตรงนี่คือบอกเลยว่าไม่มีนะครับคันนี้สภาพสวยๆนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันความปลอดภัยกล้องรอบคัน ที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับล้อแม็กลาย two-tone แบบนี้โอ้โหสวยๆเลยเพื่อนนี่ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับ สภาพดีมากๆนะฮะเป็น ล้อขนาด 18 นิ้ว แล้วยางที่ใส่เนี่ยเป็นยางปี 2024 ก็คือยางอายุประมาณ 1 ปีกับอีกไม่กี่เดือนนะครับผมก็ถือว่ายังค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะ บันไดด้านข้างนะครับไม่มีรอยบุบรอยสนิมคราบอะไรเลยสวยมากนะครับผมนี่โครเมียมต่างๆ ไม่มีคราบแบบคราบออกซิไดซ์คราบสกปรกเลยนะ สภาพถือว่าพร้อมใช้นะครับผมนี่ด้านท้ายนะ park sensor มากันครบหมดสัญลักษณ์ Pajero Sport ครบหมดนะครับผมไฟท้ายไม่มีน้ำไม่มีแมลงเข้าแล้วช่วงนี้ฝนตกนะฮะ จะเห็นเลยถ้าสมมุติว่าไฟเนี่ยมันมีรอยน้ำหรือว่าซีลขอบมันเสื่อมสภาพน้ำจะเข้านะคันนี้บอกเลยว่าไม่มีสภาพดีมากๆนะครับให้ดูเนี่ยรอบคันเลยเพื่อนดูกันพร้อมกันเลยนะนี่ดูสองข้าง แมลงก็ไม่มีเข้านะครับโหมันสวยมากจริงๆนะด้านท้ายนะครับผมแน่นอน Pajero เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์นะครับผมและตัวนี้ Minor Change เป็นรุ่น GT Plus ฝาท้ายไฟฟ้าครับนี่ฝาท้ายไฟฟ้าโหแบบเจ๋งป่ะไม่ต้องแบบยกแบบต้องใช้น้ำหนักต้องออกแรงเลยแค่แตะเบาๆเท่านั้นเองนะครับผมและพื้นที่การวางของด้านท้ายนี่บอกเลยว่ากว้างขวางมาก Pajero Sport เนี่ยเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงนะคือถ้าเพื่อนๆจะวางของเนี่ยวางได้เยอะเลยเพียงแค่พับเบาะแถวที่3หรือเพื่อนๆจะเอาไปเป็น camper car นอนในรถก็สามารถนอนได้นะครับคุณจะเห็นว่าฐานรองนั่งของเบาะแถว3เนี่ยมันสามารถพลิกได้แล้วจะมีก้านเหล็กตรงนี้ก้านเหล็กตรงนี้เนี่ยสามารถปรับให้เป็นอีกด้านหนึ่งเพื่อเป็นหัวเตียงนะครับเพื่อเป็นหัวเตียงในการปรับนอนแล้วมันจะเป็นระนาบเดียวกันเลยเพื่อนๆหาฟูกมาปูหาผ้าห่มหาหมอนโอ้โหมันนอนได้เลยครับมันนอนได้จริงๆเพื่อนๆนอนได้2ท่านน่ะสบายๆพื้นที่กว้างๆแบบนี้เป็นไงเจ๋งปะล่ะ เนี่ยเป็นรถ PPV ที่ผมชอบมากคันหนึ่งเลยนะ เวลาปิดง่ายๆครับกดปุ่มครับมันจะมี2ปุ่มปิดแล้วล็อกเลยล็อกประตูทั้งหมดกับแค่ปิดฝาท้ายเฉยๆแต่ไม่ได้ล็อกนะครับผมนี่ก็จะมีให้ประมาณนี้ในส่วนของด้านท้ายนะเราไปดูภายในครับ ด้านในของเจ้า Pajero GT Plus คันนี้นะครับผมปี 2021 นะภายในบอกเลยว่าสวยพร้อมขับพร้อมใช้ตัวเบาะนะครับก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะว่ามีการทนุบำรุงเปลี่ยนชิ้นหนังมานะครับผมรู้ได้ยังไงนะครับดูอย่างนี้นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างนะครับผมหนังเดิมโรงงานกับชิ้นหนังที่มีการซ่อมแซมมาเห็นปะ ผิวสัมผัสมันจะเหลือบกันนิดเดียวนะครับผมแต่ในภาพรวมเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นรถที่สภาพสวยครับเลขไมล์ถือว่าไม่ได้เยอะมากหรอก 140,000 กิโลนะครับผมแล้วดูนี่พรมต่างๆเดิมๆจากโรงงานนะ เพื่อนๆจะไปซื้อพรมเข้ารูป 6D เป็นหนัง PU ก็แล้วแต่ของเดิมของเขาเป็นพรมแบบผ้ามีคำว่า Mitsubishi Motor นะครับนี่ของเดิมโรงงานยังอยู่นะ สวิตช์กระจกนะครับไม่มีถลอกไม่มีแตกหักนะครับผมโครเมียมข้างในใสๆสวยๆนี่มือจับไม่มีคราบเหลืองนะครับคราบข้อศอกคราบสกปรกคราบขี้ไคลนี่ไม่มีเลยเพื่อนหูสวยมากๆนะพวงมาลัยนี่มี paddle shift ด้วยนะครับมี paddle shift นะ paddle shift เอาไว้ทำอะไรเปลี่ยนเกียร์ครับผมมี manual mode นะมี cruise control นะครับนี่เลยมากันฟังก์ชันเยอะมากกล้องรอบคันมีนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับเบรกโฮมีเบรกมือไฟฟ้าก็มีนะครับผมเครื่องเล่นมัลติมีเดียรองรับ USB HDMI มีนะครับโอ้บอกเลยนะแอร์ออโต้ก็มีฮะ เยอะป่ะ แบบเขาไม่กักออปชั่นไม่กักฟังก์ชันเลยเพื่อนนี่เป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะ นี่เป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะฮะนี่ด้านหลังเพื่อนด้านหลังตัวเบาะเนี่ยเราสามารถขยับเพิ่มพื้นที่ขาของเบาะแถว3ได้จะนั่ง3แถวก็ได้นั่งได้ครับไม่ใช่ว่านั่งไม่ได้แต่แถว3ถ้าคนตัวใหญ่นั่งได้ไหมนั่งได้แต่อึดอัดนะพูดเลยนะครับผมก็ขยายพื้นที่ขาให้เขาหน่อยนะมีช่อง USB มีช่องไฟ AC ให้เราได้ใช้งานนี่ช่องไฟ AC นี่ผมดูนะ ด้านในนะครับ เป็นแบบนี้เป็น2ขาแบบนี้นะจะหัวกลมหัวแบนได้หมดเลยนะแต่ถ้าใครมีปลั๊ก3ขาไม่ได้นะฮะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ครับ USB Type A 2 ช่องนะครับผม นี่แบบนี้เอาไว้ชาร์จไฟกันนะ ให้มาครบและ GT Plus เนี่ยก็จะได้จอเพดานครับ ตัวจอเพดานเนี่ยเราสามารถเสียบ HDMI แยกจากด้านหน้าได้ด้วยเว้ย เจ๋งอะ ปกติแล้วเราต้องลิงก์กับด้านหน้าใช่ไหมด้านหน้าดูอะไรเราดูตามเนี่ยแต่ถ้าเรามีเครื่องเล่นส่วนตัวของเราอะเสียบ HDMI ด้านหลัง จอหลัง ก็จะเป็นอิสระจากด้านหน้าครับ ไง มีความยืดหยุ่นจะติดเป็นกล่องทีวีดิจิตอลก็ได้หรือว่าจะติดกล่อง Android แล้วแชร์ Hotspot ให้จับ Wi-Fi จากมือถือเราแล้วก็ดูคอนเทนต์ผ่านหน้าจอหลังแยกจากด้านหน้าก็ได้ เป็นไงล่ะ มันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆเป็นรถที่น่าใช้มากๆจริงๆแล้วบอกคนขับนี่ปรับไฟฟ้า บอกคนขับปรับไฟฟ้านะครับ เป็นไงล่ะนะ มาไปดูห้องเครื่องนี่แค่คันแรกนะคันแรกก็จะ10 นาทีแล้วนะ3 คันก็ครึ่งชั่วโมงกันเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำ time skip เอาไว้นะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะอ่ะเดี๋ยวผมขอค้ำฝาแป๊บนึง นี่นะครับนี่คือเครื่องยนต์ห้องเครื่องของเจ้า Pajero คันนี้ GT Plus นะครับผมเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะครับก็พละกำลังเหลือเฟืออยู่แล้วขับในเมืองนอกเมืองสบายๆประหยัดน้ำมันนะอัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณนะครับผม 11 ถึง 13 กิโลเมตรต่อลิตรนะ โดยประมาณนะอยู่ที่เท้าอยู่ที่สภาพเครื่องยนต์สภาพถนนการจราจรณตอนนั้นด้วยนะครับผมนี่ นะในภาพรวมคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถที่สวยเลยชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับผมสติกเกอร์มก.แปะอยู่เหมือนเดิมนะที่ฝากระโปรงแต่เคยมีการทำสีมาอันนี้พูดกันตามตรงรถมือสอง จะให้สภาพสวยๆแบบนี้หาได้น้อยคันนะครับจะให้แบบสีเนียบๆนะครับผมรอยขนแมวไม่มีสะเก็ดหินไม่มีหายาก เดี๋ยวนี้นะในกรุงเทพนะหูรถ10 ล้อขับกัน แบบโอ้โหทุกเส้นทางนะครับผมไม่ว่าจะไปไหนมาไหนและยิ่งขับเนี่ยกาญจนาพระราม2นะมีสะเก็ดหินแน่นอนครับใครอยู่บ้านแถวนั้นน่ะมีแน่นอนยังไงก็มีสะเก็ดหินนะครับผมมันก็ต้องมีการเก็บสีกันบ้างนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้แต่ชนหนักไม่มีนะครับชนหนักไม่มีนี่ถือว่าสวยเลยนะเนี่ย spot welding ต่างๆก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยคมๆเลยนะเพื่อนนะ ตัวร่องตัวรูต่างๆเนี่ยคมๆเลยดูดินะก็โอเค นะครับนี่คันแรกแค่คันแรกนะฮะ GT Plus สีขาวนะครับเรามาดูคันถัดมาครับผม คันถัดมาคือคันสีบรอนซ์นะสีเงินนะครับผมสีเงินหรือว่าใครจะเรียกสีบรอนซ์ก็แล้วแต่จริงๆแล้วสีบรอนซ์มันจะออกทองๆหน่อยนะฮะอ่ะนี่ นะครับ Pajero เหมือนกันแหละนะครับผมเหมือนกันเด๊ะๆทุกอย่างนะครับผมคันนี้เป็นรุ่น GT Plus เหมือนกับคันแรกเลยครับ ในส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นปี 2020 นะต่ำกว่า 1 ปีนะตัวนี้ปีต่ำกว่า 1 ปีนะเมื่อกี้ปี 21 นะอันนี้ปี 20 นะครับผมเลขไมล์ครับ 99,000 กิโลตีกลมๆก็ 100,000 โลแหละนะเลขไมล์น้อยกว่า เลขไมล์น้อยกว่าปีต่ำกว่านะแต่เลขไมล์น้อยกว่าราคาครับ 849,000 บาทแต่ในคลิปอย่างที่บอกไปใครที่ดูจากคลิปมาลดให้ 20,000 โดยที่ไม่ต้องต่อราคาเลยนะ เหลือ 829,000 บาทครับทุกคน มาก่อนได้ก่อนนะบอกก่อนเพราะว่าตอนนี้ของใกล้หมดแล้วนะฮะมาก่อนได้ก่อนนะครับผมคันนี้วิ่งมา 99,000 กิโลปี 2020 รุ่น GT Plus ขับเคลื่อน 2 ล้อสีเงินนะ 829,000 นะครับ 829,000 นะอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับผมในส่วนของสภาพสีภายนอกนะครับ ภายนอกคันนี้เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับสีขาวเลยครับเปลี่ยนแค่สากขาวมาเป็นสีเงินเท่านั้นเองริ้วรอย ไม่มีนะครับ ริ้วรอยเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับผมนี่ดูสีโคตรเงานี่ขนาดสีบรอนเงินนะ หูสีบรอนเงินยังเงาขนาดนี้เพื่อนดูนะครับ นี่โครเมียมใสๆครับโครเมียมไม่มีคราบออกซิไดซ์เลยนะ นะครับผมอ่ะ ล้อ ไซส์เดียวกัน18 นิ้วนะครับแต่ยางคันนี้เนี่ย ยางของเขาจะมีความเป็นกึ่งออฟโรดหน่อยร่องยางจะหนาๆหน่อยเนี่ยเพื่อนให้ดู เห็นนะ จะต่างกับคันเมื่อกี้นะคันเมื่อกี้เนี่ยยางมันจะออกแบบขับในเมือง on-road ใช่ไหมแต่เนี่ยยางมันจะดูแบบว่า ออกในแนวแบบออฟโรดหน่อย all terrain หน่อยนะฮะ ก็ดูเท่ดีดูซิ่งดีนะครับผมอ่ะแล้วยางปีอะไรล่ะ นี่ผมหาปียางอยู่เพื่อน <laughs> ปี 2023 ครับนี่ ยางปี 2023 ก็ยางอาจจะปีลึกกว่าคันเมื่อกี้สักหน่อยนะแต่ว่าในภาพรวมก็ถือว่าผมไม่ได้แพ้กันเลยนะครับผมนี่สีด้านข้างนะผมกระจกมองข้างไม่มีคราบสนิมออกซิไดซ์มือจับนะครับผมบันไดข้างไม่มีบุบนะฮะไม่มีกระแทกจากด้านล่างนะครับผมบันไดไม่มีงอเลยนะ สวยมากนะครับสวยมากๆนี่ด้านท้ายครับ นี่ด้านท้ายครับผมเหมือนกันหมดนะครับฟังก์ชันเดียวกันคือมันเดิมๆไงมันไม่ได้มีการตกแต่งอะไรพิเศษนะครับผมเปิดฝากระโปรงท้ายก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นรุ่น GT Plus นะครับ GT Plus เนี่ยมันจะได้ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับผมเยอะกว่า GT นะครับผมให้การใช้งานมันมีความยืดหยุ่นนะครับผมนี่พับเบาะได้แบบนี้นะครับ50 50 ก็ได้พับหมดก็ได้เหมือนคันเมื่อสักครู่นี้หรือว่าจะพับเป็น3ตอนก็ได้แล้วแต่การใช้งานเลยนะครับแล้วแต่การใช้งานเลยในภาพรวมถือว่าสวยนะคันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับด้านท้ายเนี่ยไม่มีการถอดไม่มีการแกะนะครับ เนี่ยหัวน็อตเดิมๆนะ spot welding เดิมๆซีลขอบเดิมๆนี่ ดูงานประกอบเขาแบบสวยนะเอาตรงงานดีนะครับผมการ arc การเก็บงานต่างๆถือว่าสอบผ่านเลยนะประกอบนี่ถือว่าโอเคเลยมิตซูบิชินะ มา ด้านใน คันนี้เนี่ยสภาพอาจจะมอมแมมกว่าคันสีขาวนิดนึงเพราะว่าเข้ามาทีหลังสุดนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้เก็บงานอะไรมากมายก็อาจจะมีคราบความสกปรกนะอันนี้พูดตรงๆนะ นะครับนี่ฟังก์ชันที่ได้ก็เหมือนกันนะผมปุ่ม Start พับกระจก Park Sensor ระบบควบคุมเสถียรภาพไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมี Cruise Control Paddle Shift พวงมาลัยหุ้มหนังเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะครับ เครื่องเล่นคันนี้เดิมๆโรงงานนะครับเครื่องเล่นเดิมๆโรงงานนะครับเชื่อมต่อ HDMI USB ได้มีระบบเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แสดงผลเป็นดิจิตอลสีส้มๆนะฮะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังไฟฟ้าคนขับนะครับผมตัวเบาะเนี่ย นะครับมีเอาไปซ่อมมาแล้ว มีเอาไปซ่อมชิ้นหนังมานะครับผมก็คือตรงปีก ฝั่งนี้นี่ตรงปีกฝั่งนี้ มันยับมันแตกมันล้มนะครับผมก็เอาไปเสริมฟองน้ำเอาไปเปลี่ยนชิ้นหนังให้ใหม่นะครับผมก็ได้สภาพสวยๆไปแบบนี้เลยนั่นเพื่อนนะ แผงประตู เดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ ไม่มีคราบขี้ไคลเลยนะเพื่อนนะสังเกตว่ามือจับขอบตรงนี้ปกติเนี่ยถ้าใช้งานหนักจริงๆอ่ะ มันจะเหลืองๆมันจะด้านๆได้มันจะเปื่อยๆนะครับแต่คันนี้สวยครับนี่แล้วก็ตัวที่เป็นสีดำเปียโนเนี่ยรอยขนแมวน้อยมาก นะฮะนี่คือวิธีการดูว่าใช้งานหนักใช้งานโทรมหรือว่าดูแลรักษาไหมนี่ดูจากตรงนี้ได้นะครับผมนะ ด้านหลังครับ นี่ด้านหลังครับ พรมรองพื้นเดิมยังอยู่นะครับผมพรมรองพื้นเดิมยังอยู่นะครับที่เป็นพรมผ้านะแล้วก็เป็นยางกันแบบกันเปื้อนนะครับผมวางมาเฉยๆนะใครจะหาแบบเข้าลงเข้ารูปอะไรก็ลองไปหาดูเป็นพรมกระดุมเป็นพรมหนังก็แล้วแต่นะครับจอเพดานเหมือนเดิมเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับเพื่อนๆนะ กุญแจ2ดอกคู่มือการใช้มีเหมือนกันนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ คันนี้เนี่ยปี 20 ปี 20 ราคา 829 วิ่งมา 99,000 นะ 829 วิ่งมา 99,000 ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะฮะ ถือว่าวิ่งค่อนข้างที่จะไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่ากำลังดีเลย 829 นะ สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ มาก่อนได้ก่อนตอนนี้ของจะหมดนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผมนะ เมื่อกี้140,000ปี 21 นะครับ 849 คันนี้ ปี 20 วิ่ง 90,000 829ไปโอเคนี่คันที่ 2 นะครับผม เรามาดูคันที่ 3 ครับ นี่คันสีขาวคันนี้ คันสีขาวคันนี้เนี่ย เป็นรุ่น GT นะครับผม เป็นรุ่น GT นะ GT ไม่ใช่ GT Plus เมื่อ 2 คันเมื่อกี้เป็น GT Plus คันนี้คือรุ่น GT ครับนะรุ่น GT ก็มีกล้องรอบคันเหมือนกันครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายธรรมดานะโอเค เรามาดูรายละเอียดครับคันนี้ ในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะครับผมตัวรถปี 2020 ครับ เลขไมล์ 185,000 กิโลนะครับผม ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 819,000 ไม่ใช่ 810,000ถ้วนนะฮะ ไม่ใช่ 9,000 นะ 810,000ถ้วนครับ ก็ลดไปเลย 20,000 บาทจากในคลิปนะครับผม บอกว่าติดดูจากก๊อปมาก๊อปมันพาดูมาลดให้ 20,000 เลยครับ เหลือเท่าไหร่ 790 790,000 บาท 790,000 บาทเพื่อนๆ ได้ Pajero รุ่น GT สีขาวคันนี้ไปเลย สีขาวรุ่น GT นะครับ รุ่น GT ต่างกับ GT Plus ยังไง ภายนอกเหมือนกันหมด ภายในแทบจะเหมือนกันหมด ต่างกันที่ไม่มีจอเพดาน ต่างกันที่ฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้า เท่านั้น นอกนั้นมีหมดนะครับผมก็ลองตัดสินใจดูประหยัดงบไป ประหยัดงบไปเนี่ยได้ 30,000 บาทจากเมื่อกี้ 82 ใช่ไหม829 ใช่ไหมอันนี้ 790 ประหยัดไป 20,000 30,000 บาทนะ ก็ตัดไฟฟ้าฝาท้ายไปตัดจอเพดานไปแค่นั้นครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะฮะ เนี่ยภายนอกไฟหน้าเหมือนเดิมมีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้ากล้องรอบคันเหมือนกันนะ มีกล้องรอบคันเหมือนกันนะครับนี่ล้อลายเดียวกันเลย เป็นล้อขอบ 18 นะครับผม นี่ลาย two-tone แบบนี้นะครับ คันนี้ใส่ยางปี 2023 นะครับผมช่วงปลายปีหน่อยนะ สัปดาห์ที่ 44 ปี 223 ก็ยางปีกว่าๆนะครับ อายุยางก็ปีกว่าๆนะครับผมเป็นยางของกู๊ดเยียด้วย ยางกู๊ดเยียก็ถือว่าเนื้อยางดีนะ แล้วก็บันไดคลองบันไดข้างนี่ไม่มีบุบเลยนะครับผม ไม่มีรอยเลยนะที่เป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็มีติดกันสาดมาให้ด้วยโอ้คันนี้ มีติดกันสาดมาให้2คันเมื่อกี้ไม่มีนะก็ประหยัดเงิน หลายร้อยอ่ะนะหลายร้อยบาทนะครับในส่วนของกันสาดตรงนี้ นี่ด้านท้ายครับ ฝาท้ายเป็นธรรมดานะ มี park sensor มีกล้องเหมือนกัน แต่ฝาท้ายเขาเป็นแบบ manual นะครับ ข้อดีถ้าเรามองเรื่องข้อดี เรื่องกลไก mechanic อะไรเราไม่ต้องไปดูแลเขาเยอะนะครับ อย่างถ้าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอะโอเคเราสบายมีเทคโนโลยีช่วยผ่อนแรงนะครับ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่ามัน เสื่อมสภาพตามกาลเวลาเราใช้งานเนาะ โช้คไฟฟ้าเสียค่าซ่อมบำรุงรักษามันก็จะสูงกว่าโช้คที่เป็นโช้คธรรมดาแบบนี้ โช้คธรรมดาแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปอัดน้ำมันใหม่ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะ เอาไปอัดน้ำมันใหม่ ราคาไม่กี่ร้อยนะครับ หรือว่าเราจะซื้อใหม่เลยก็ได้ ไม่กี่พัน เนี่ยคือข้อดีที่เป็นแบบ manual นะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกใช้นะครับผมก็บอกทั้งมุม 2 มุมนะ ทั้งข้อดีข้อด้อย มันก็ต่างกันไปนะครับผมอยู่ที่เราสะดวกนั่นเองนะ ฟังก์ชันด้านในเหมือนกันหมดนะ ไม่มีอะไรแตกต่างเลย แค่ไม่มีจอเพดานเท่านั้นเอง เห็นปะจอเพดานไม่มีโล้นๆแบบนี้ ไปติดเพิ่มได้นะ ไปติดเพิ่มได้นะครับผม เดี๋ยวนี้ร้านประดับยนต์เขาเก่งนะ เขาสามารถติดให้เราได้ครับไป มาดูด้านในฮะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมลืมพาดูห้องเครื่องปะเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยแล้วกันเนาะ มา นี่ ภายในเห็นป่ะ เป็นรุ่น GT นะ แต่ทุกอย่างเหมือนกับ GT Plus เลย เบาะไฟฟ้าคนขับ เป็นเบาะหนังนะครับ มี Paddle Shift เหมือนกัน มี Cruise Control เหมือนกันนะครับ ไฟหน้าออโต้เหมือนกัน ปุ่ม Start กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กันลื่นไถลนะครับ Park Sensor มีเหมือนกันนะครับผม และคันนี้เนี่ยจะเหมือนไม่เหมือนใครก็คือเครื่องเล่นเป็นระบบ Android ขนาด 12 นิ้วนะครับ หน้าจอใหญ่นะ เป็น Android นะฮะ เราแค่แชร์ Hotspot นะครับ แชร์ Wi-Fi อ่ะ ให้เครื่องเล่นมันจับนะครับ แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้อย่าง YouTube อย่างNetflix หรือเราจะฟังเพลงผ่าน JOOX Spotify YouTube Music ก็ได้ได้หมดนะครับผม นอกนั้นเหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมดเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีเหมือนกันนะครับผม ตัวเบาะก็สวยๆครับ ตัวเบาะสวยๆเลยดูหนังดิ ไม่ใช่ให้ดูหนังดูซีรีส์อะไรดูเนื้อดูหนังของเบาะ <laughs> นี่นะครับ สวยป่ะ สภาพสวยนะ โอเคนะครับ นี่แผงประตู มา นี่นะ ด้านท้ายครับ ดูเบาะท้ายดูเบาะท้าย เบาะท้ายสวยมาก นี่ เบาะด้านท้ายสวยมากๆครับ ปลั๊กไฟมีให้หมดนะครับ นี่ปลั๊ก AC 2 ขานะครับผมแล้วก็ USB Type A อีก 2 ช่องมีให้ครบนะครับผมอ่ะเราไปดูห้องเครื่องครับ เมื่อกี้เราไม่ได้พาดูห้องเครื่องของคันเมื่อสักครู่นี้นะ เดี๋ยวเรากลับไปดูอีกทีนะครับอ่ะโอเค เราขอเปิด เอาคันนี้ก่อน เราต้องไปกันทีละคันนะฮะ อึ๊บ นี่นะครับนี่คือห้องเครื่องของรุ่น GT นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเครื่องยนต์แรงม้าแรงบิดระบบเกียร์เหมือนกันหมดนะ ต่างกันที่เรื่องของฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับผมอย่างที่ได้แจ้งไปราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ 30,000 บาทก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกแล้วว่า จะใช้ไหมฟังก์ชันที่หายไปหรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็ลองไปดู GT Plus อะไรประมาณนี้นะครับผมในภาพรวมโครงสร้างนะครับผมไม่มีชนหนักนะผมก็ย้ำกันทุกทีนะโครงสร้างเนี่ยไม่มีชนหนักเลยแต่ถ้าเพื่อนๆ ไปมีความต้องการว่ารถต้องเดิมบางไม่เคยทำสีข้ามได้เลยนะเพราะว่ารถมีการทำสีมานะครับผมทำสีเพื่อความสวยงามไม่ได้ทำสีเพื่อแก้ไขโครงสร้างที่มันมีการชนอะไรอย่างนี้นะ ต้องแยกกันก่อนแยกส่วนนะทำสีเพื่อความสวยงามกับทำสีเพื่อเก็บงานที่มันชนหนักมาแยกกันนะคันนี้ไม่มีชนหนักโครงสร้างเดิมเชสซีเดิมทุกอย่างเดิมมีแค่การเก็บรายละเอียดให้มันสวยเท่านั้นเองนะครับ นี่เครื่องยนต์เดิมๆทุกอย่างเดิมนะฮะ ใครได้ไปบอกเลยว่าเอาไปใช้งานนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับผมแล้วก็ราคานี่ผมลดให้ 20,000 จากหน้าป้ายเลยนะจาก 810 เหลือ 790 เนี่ย ลด 20,000 แล้วนะ นะครับผมแต่อย่าไปบอกเฮียนะว่าผมลดให้ในคลิปนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมคันนี้รุ่น GT ปี 20 790 ไมล์8 185,000 กิโลไมล์อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูคันสีบอลเงินเมื่อสักครู่นี้นิดนึง เมื่อกี้ยังไม่ได้พาชมห้องเครื่อง เมื่อกี้ยังไม่ได้พาชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับในคันสีเงินคันนี้ มา อึ๊บ ก็อย่างที่ได้บอกไปคันสีเงินเนี่ยอาจจะมอมแมมไปหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้เก็บอะไรเยอะนะครับผมเนี่ยห้องเครื่องเขาก็จะมีแบบคราบความสกปรกเนี่ยอยู่กระปุกน้ำมันเบรกเห็นไหม เนี่ยกระปุกน้ำมันเบรกก็จะมีคราบเขม่านะครับผมจากการเผาไหม้เครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเครื่องเป็นเครื่องดีเซลเนาะมีเขม่าอยู่แล้วนะครับนี่ มันก็จะมีฝุ่นนะครับผมนี่มีฝุ่นอะไรพวกนี้ก็ สวยนะเอาตรงเรามาเห็นสภาพแบบนี้เราจะประเมินได้เลยว่าเจ้าของเขาดูแลยังไงเขาใช้งานหนักแค่ไหนเขาดูแลรักษาไหมนะครับผมเราเห็นสภาพแบบนี้ถือว่าเพื่อนๆโชคดีถือว่าโชคดีเลยนะได้มาเห็นสภาพก่อนเก็บงานนะครับผมอ่ะฝากระโปรง นี่ฝากระโปรงนะครับ ถามว่าเคยเก็บสีไหมก็เคยเก็บสีมารู้ได้ยังไงหัวน็อตจะไม่เคยขยับเลยรู้ได้ยังไงมันเคยเก็บสี รู้สิ เพราะว่าผมตาดีนะครับตาดียังไงใครๆก็เห็นนะนี่เห็นป่ะละอองสีอะ เก็บสีคือไม่ได้เก็บฝากระโปรงเก็บกันชนหน้าเว้ย อย่างนี้อธิบายให้ฟังที่เห็นสีมันเกาะตามขอบอะไรแบบเนี้ย เขาเก็บชิ้นนี้ เขาเก็บชิ้นนี้ ฝากระโปรงเนี่ยมันปิดลงมาถูกไหมมันปิดลงมาใช่ไหม ทำสีชิ้นนี้เนี่ยละอองสีบางทีมันปลิวไปโดนนะครับหรือ อู่บางอู่เขาไม่ได้แกะออกมามันอาจจะเก็บแค่เล็กๆน้อยๆแบบว่าด้านล่างมันมีรอยแบบนิดๆหน่อยๆไม่ได้ถอดออกมาไงไม่ได้ถอดออกมาก็คือพ่นไปเลยนะครับพ่นไปเลยละอองสีมันก็เลยปลิวเข้าไปนะครับผมนะก็จะประมาณนี้ไม่ได้เก็บร้ายแรงอะไรนะครับผมถ้าลักษณะนี้ถือว่าเป็นการเก็บเล็กๆน้อยๆเขาไม่อยากจะเสียเวลาในการถอดแกะชิ้นส่วนนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราถอดแกะชิ้นส่วนเนี่ย กิฟมันไม่เหมือนเดิมเว้ยมันจะไม่ตรงมันจะล่องมันจะแบบบางทีมันก็แคบลงบางทีมันก็ อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่อยากไปยุ่ง ให้มันอยู่เดิมๆแบบนี้ก็ให้มันใส่แบบนี้แล้วก็พ่นสีเอาไปเลยง่ายกว่านะครับผมนะจะถามว่าเป็นการลักไก่ไหมสำหรับอู่สี ก็แล้วแต่มุมมองนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ pajero ทั้ง3คันจริงๆมี4อีกคันนึงเนี่ย ยังไม่พร้อมนะครับก็พูดตามตรงเลยแต่ถ้าใครมาก่อนได้ก่อนนะฮะอย่างคันนี้วิ่ง 140,000 ปี 21 GT Plus คันนู้น GT Plus เหมือนกันปี 20 G วิ่ง 99,000 ก็ถือว่า สภาพ2คันนี้แทบจะใกล้เคียงกันเลยต่างสีนะสีเงินกับสีขาวราคาต่างกัน 20,000 บาทคันนี้ 849 คันนู้น 829 นะครับส่วนถ้าใครไม่ได้ซีเรียสหรือว่าต้องเป็น GT Plus เป็นรุ่น GT ก็ได้ตรงนี้เลขไมล์ 185,000 กิโลราคา 790,000 บาทนะครับผมก็ประหยัดเงินไป 30,000 นะจากตัว GT Plus รุ่นปี 20 เดียวกันก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมก็ฝากไว้แล้วก็ขอขอบคุณนะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วเข้ามากดติดตามนะครับผมก็ใครยังไม่กดก็ฝากนิดนึงนะครับฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะใครสนใจคันไหนก็โทรเข้ามาได้ตามเบอร์ด้านล่างนะ 090-101-1019 นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ